ร้อนมาก วันนี้นะคะเราจะมาหาของหวานคลายร้อนกัน ซึ่งเมนูที่อยู่ในกระแสฮิตตอนนี้ก็คือบิงซูหรือน้ำแข็งใสสัญชาติเกาหลีนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามสแควร์นะคะ ก็เซ็นเตอร์พอยต์ก็กลับมาแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบิงซูในสยามสแควร์เนี่ยมีความหลากหลายขนาดไหน น่ากินขนาดไหน ไปกินกันเลย ค่ะจ้า let's go
너만 보면 자꾸 떨려와 내 눈 내 눈엔 너밖에 안 보여.
สำหรับเมนูบิงซูที่เราจะมาทานกันในวันนี้นะคะ มันไม่ใช่น้ำแข็งใสธรรมดา มันคือน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ ซึ่งจากการสำรวจนะคะ เราก็พบว่าในสยามสแควร์เนี่ยมีร้านที่มีเมนูบิงซูด้วยกันถึง 6 ร้าน ร้านแรกนะคะก็คือร้านซอบิงซึ่งเป็นร้านที่มาจากประเทศเกาหลีโดยตรงเลย
더 골라놓은 옷들은 참 많은데 멀리 봐야 더 예뻐 보일까?
ส่วนร้านที่ 2 ก็คือซอบิงโก ซึ่งร้านนี้นะคะ เจ้าของเป็นคนไทยแต่เพื่อนเป็นเกาหลี ก็ตั้งชื่อให้เนียนๆ เป็นเกาหลีเนียนเชีย
너만 보면
ร้านที่ 3 นะคะก็คือ Holly Coffee ซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นร้านกาแฟสัญชาติเกาหลีนั่นเอง แต่เขาได้เพิ่มเมนูบิงซูเข้ามาเนื่องจากในประเทศเกาหลีนะคะ คนเกาหลีก็จะชอบทานเมนูน้ำแข็งใสในช่วงฤดูร้อน แต่สำหรับประเทศไทยสามารถทานได้ทั้งปี เพราะว่ามี 3 ฤดูด้วยกันคือฤดูร้อน ร้อนมาก และร้อนจนต้องร้องขอชีวิต ร้านที่ 4 นะคะก็คือร้าน Snowfall House ซึ่งร้านนี้นะคะเจ้าของเป็นผู้ผลิตเครื่องผลิตหิมะ หรือเครื่องผลิตน้ำแข็ง ที่ร้านเนี่ยก็จะมีหิมะตกด้วย มันน่าไปลองจริงๆ ส่วนร้านที่ 5 นะคะ ที่เรารู้จักกันดีก็คือ After You ซึ่ง After You นะคะ แน่นอนว่าเป็นของคนไทย แต่เขาได้เพิ่มเมนูน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะเข้ามา ซึ่งเขาได้ตั้งชื่อว่าคากิโกรินะคะ ซึ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าน้ำแข็งใสนั่นเอง ร้านสุดท้ายนะคะ Hello Kitty Cafe ก็ได้นำเสนอเมนู Sweet Cotton ซึ่งก็เป็นน้ำแข็งใส น่ารักน่ารักสไตล์ Hello Kitty แมวน้อยนั่นเอง ถ้าไปกินทั้ง 6 ร้านนะคะ เราก็คงต้องล้มละลายกันเลยทีเดียว เราจึงเลือก 2 ร้านค่ะ ที่มีเมนูสร้างภาพที่ถ่ายรูปมาแล้วจะสวยอลังการ นั่นก็คือเมนูเมลอนนั่นเอง ร้านที่เราจะไปกันวันนี้นะคะ ก็คือร้านซอบิงและซอบิงโก ซึ่งมีความเหมือนกันมากทีเดียว ถ้ามองจากหน้าร้านก็อาจจะแยกไม่ออกนะคะ ทีนี้เราก็จะไปชิมเมนูที่ว่าเหมือนกัน แต่มันจะแตกต่างกันยังไง ไปกินกันเลยค่ะ ค่ะจ้า
내 눈엔 너밖에 안 보여.
My love, I just wanna 조금씩 천천히 네 사랑에 빠질래. 내 가슴이 자꾸 떨려와. 이 사랑이 내게 다가와. 하루 종일 생각하게 보고 싶어. 조금씩 천천히 네 사랑에 빠질래.
จากเศษซากอารยธรรมที่เหลือให้เห็นนี้ ก็ทำให้เราตัดสินใจว่า เราอาจจะไม่สามารถทำภารกิจต่อไปได้ อาจจะต้องจบที่ เมนูเมลอนเพียงชามเดียวในวันนี้นะคะ หลังจากทานเสร็จเราก็สำเนียกกันได้ว่า เมนูนี้ไม่สามารถทานกันได้2คน ถ้าดูที่โต๊ะอื่นนะคะ เขาก็มากัน 3 4 5 6 แล้วแชร์ถ้วยเดียว มัน พวกเราไม่สามารถจริงๆ เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นมีน้ำแข็งใสขายด้วย
เปล่าไปกินมาม่า